เราคุยเรื่องนี้กันแล้วนะลี่ เดี๋ยวคุณกลับไปอ่ะพี่ชายคุณก็ไม่ฟื้นหรอก สู้คุณทำงานเก็บเงินส่งให้น้องคุณไปทำงานศพพี่คุณไม่ดีกว่าหรอ
นี่คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหมคะ
จะมากไปแล้วนะลี่
โอเคงั้นก็ทำไปเลยฉันไม่ทำค่ะ
ผู้จัดการเรียกไปพบครับลิลี่
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
เชิญครับ
ค่ะผู้จัดการ
คุณมาพอดีเลย อันนี้เป็นโบนัสของคุณนะ ปีนี้คุณทำยอดขายได้ดีที่สุดในบริษัทนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ผมอยากให้คุณตั้งใจทำงานอย่างนี้ตลอดไป
ขอบคุณนะคะ
ไปทำงานได้แล้วครับ
ฮัลโหลว่าไง
พี่เต๋อหนูได้รางวัลพนักงานดีเด่นด้วยแหละ
เฮ้ย จริงเหรอ พี่ดีใจด้วยนะยายตัวแสบของพี่ เก่งที่สุดเลย
แล้วหนูก็ได้โบนัสมาก้อนนึงเดี๋ยวหนูจะโอนเงินให้พี่กับแก้มใช้นะคะ
เงินอะไม่ต้องโอนให้พี่หรอก พี่มีใช้อยู่
พี่เต๋อถ้าไม่มีพี่ในวันนั้นอ่ะก็คงไม่มีหนูในวันนี้หรอก ต่อไปเนี้ยให้หนูดูแลพี่กับแก้มนะ พี่เต๋อน้องแก้มส่งหนูตรงเนี้ยแหละเนี่ยรถเข้ามารับแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
อืม จากนี้ไปอะไปอยู่กรุงเทพก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
อืมรู้แล้วไม่ต้องเป็นห่วง
และนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่อาจจะทำให้ได้
ไม่เอาพี่ตั้งแต่เด็กจนโตพี่เสียสละกับหนูมามากพอแล้วนะพี่ยอมไม่เรียนเพื่อให้หนูเรียน เก็บไว้เถอะนะ
ไม่เป็นไร พี่มีใช้อยู่
ขอบคุณนะฮัลโหลแก้มว่าไง
ฮัลโหลพี่ลี่ เกิดเรื่องแล้วพี่ พี่เต๋อโดนรถชน
ฮะอะไรนะ
ตอนนี้หนูกำลังจะรีบไปโรงพยาบาล พี่รีบตามมานะ
โอเคเดี๋ยวพี่รีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
เชิญครับ
ผู้จัดการคะ หนูขอลางานสักหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมคะ พี่หนูถูกรถชน
นี่คุณจะลางานตั้งหนึ่งอาทิตย์เลยเหรอครับ แล้วงานของคุณคุณจะให้ใครทำ อีกอย่างคุณเป็นหมอเหรอ คุณกลับไปอ่ะคุณรักษาพี่คุณได้ไหม สู้คุณทำงานเก็บเงินส่งไปให้คนที่บ้านดูแลพี่คุณไม่ดีกว่าเหรอ คุณเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม
ค่ะ ฮัลโหลแก้ม
ฮัลโหลค่ะพี่ลี่
คือ คือผู้จัดการไม่ให้พี่ลางานอะ เดี๋ยวพี่โอนเงินไปให้เธอนะ เธอดูแลพี่เต๋อดีๆนะแก้ม
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูดูแลพี่เต๋อเอง พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ค่ะ ค่ะ
ฮัลโหลว่าไงแก้ม
ฮัลโหลพี่ลี่ พี่ทำใจดีๆนะ ตอนนี้พี่เต๋อเขาไม่อยู่กับเราแล้วนะพี่
ฮะ อะไรนะ ไม่จริงใช่ไหม
จากนี้ไปไปอยู่กรุงเทพก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
รู้แล้วนะ
และนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่อาจจะทำให้น้องได้นะ
ขอบคุณนะ ไปแล้วนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะพี่
ดูแลพี่เต๋อด้วยนะ บ๊ายบาย ผู้จัดการคะ พี่ชายหนูเสียแล้วค่ะ หนูขอลางานหนึ่งอาทิตย์เพื่อไปจัดงานศพพี่ชายได้ไหมคะ
เราคุยเรื่องนี้กันแล้วนะลี่ เดี๋ยวคุณกลับไปอ่ะพี่ชายคุณก็ไม่ฟื้นหรอก สู้คุณทำงานเก็บเงินส่งให้น้องคุณไปทำงานศพพี่คุณไม่ดีกว่าเหรอ
นี่คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหมคะ
จะมากไปแล้วนะลี่
โอเคงั้นก็ทำไปเลย ฉันไม่ทำ
ลี่เดี๋ยวลี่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 เดี๋ยวลี่ลี่ สองวันขอให้คุณหยุดได้สองวัน
ไปตายซะ
ว่าไงครับคนสวยเดี๋ยวคืนนี้เราไปดริ้งกันหน่อยไหมครับ สวัสดีครับบอส
ทำไมพนักงานดีเด่นของเราถึงได้ลาออกไป
เอ่อ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับบอส
คุณไม่รู้จริงๆเหรอ แต่ผมรู้แล้วนะ ทั้งๆที่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะคุณ นี่ผมอุตส่าห์ให้โอกาสคุณได้พูดความจริง คุณยังจะมาโกหกผมอีกเหรอ บริษัทผมไม่ต้องการคนแบบคุณ คุณเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบริษัทผมซะ
บอสครับ ฟังผมพูดก่อนได้ไหมครับบอส ฮัลโหลครับบอส บอส เดี๋ยวครับบอส